วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่เปิดรับสมัครการลงเลือกตั้งเป็นสวนะคะวันนี้ทางเลขาธิการกกต.ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมเรื่องของความพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เลขาธิการกกต.เลือกลงพื้นที่ที่เขตบางกะปิแล้วก็ที่เขตคันนายาวค่ะ นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยของสถานที่รับสมัครการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวก่อนที่จะถึงวันรับสมัครวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะ 20 พฤษภาคม นายแสวงบอกว่าทั้งสองเขตที่ลงไปก็มีทั้งเขตคันนายาวกับเขตบางกะปิทั้งสองเขตนี้พบจุดที่แตกต่างกันคือพื้นที่เขตคันนายาวสถานที่รับเลือกตั้งกับสถานที่รับสมัครเป็นจุดเดียวกันค่ะเนื่องจากว่ามีพื้นที่เยอะเขาก็แบ่งซอยย่อยเป็นสองฝั่งได้แต่ถ้าเขตบางกะปิเนื่องด้วยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดจึงต้องเป็นการให้จุดเลือกตั้งกับจุดรับสมัครเป็นคนละจุดกันส่วนรูปแบบลักษณะของพื้นที่นอกจากนี้ก็มีการรายงานมาจากผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครด้วยรวมทั้งผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 71 จังหวัดบอกว่าตอนนี้มีความพร้อมแล้ว 100% ค่ะ
ท่านพวกนี้ท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องกติกาเป็นระเบียบผม คิดว่าท่าน เข้าใจอย่างถ่องแท้ที่จะอำนวยความสะดวกและบริหารจัดการให้การ รับสมัคร เลือกวุฒิสภาเป็น ไปด้วยความเรียบร้อยทั้ง 928 ก็คือทั้งอำเภอและเขตเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลา วันที่ 20 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ครับ
นอกจากนี้คุณแสวงยังเน้นย้ำว่าบทบัญญัติมาตรา 34 ของรัฐธรรมนูญได้บันทึกไว้นะคะว่าห้ามไม่ให้ผู้สมัครหาเสียงและแนะนำตัวสำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้เกิดความเสมอภาคในการแข่งขันและก็ให้การเลือกตั้งเป็นไปตามความสุจริตและเที่ยงธรรมดังนั้นการจะไปฮั้วหรือว่าแลกคะแนนหรือแม้แต่การจะไปแสดงวิสัยทัศน์ทำไม่ได้เลยนะคะ ผู้เลือกต้องเลือกสวเลือกจากประวัติหรือแบบสว3เท่านั้นค่ะแต่ว่าผู้สมัครเนี่ยสามารถนำข้อมูลไปเผยแพร่ผ่านสื่อหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆได้ค่ะ
แต่ห้ามหาเสียงแต่โพสต์ได้
ห้ามเลย โพสต์ได้แต่หาเสียงไม่ได้
โพสต์บอกตัวเองได้นะครับ
จะไปแสดงวิสัยทัศน์จะไปขึ้นดีเบตอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับอ้าวส่วนบรรยากาศครับการเตรียมความพร้อมในการรับสมัครสวในพื้นที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็มีหลายพื้นที่นะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์บริหารทะเบียนภาค 5 สาขาเชียงใหม่ไปดูที่นั่นกันก่อนนะครับมีการอบรมให้ความรู้และก็ซักซ้อมความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนรวม 25 อำเภอพร้อมกันนะครับแล้วก็รับมือกับการสมัครสวที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน หัวหน้าศูนย์บริหารทะเบียนภาค 5 ที่สาขาเชียงใหม่คุณบุญยฤทธิ์นิพวนิชนะครับเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดเอาไว้แล้วก็ให้ตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดรอบคอบก่อนที่จะทำการบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องตรวจอย่างละเอียดเลยเพราะเนื่องจากว่าพอบันทึกเข้าไปแล้วเข้าสู่ระบบคอมมันจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลภายหลังไม่ได้แล้ว
นี่ต้องระวังเลย
เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านก็เป็นประธานโครงการบูรณาการทุกภาคส่วนในกิจกรรมบรรยายให้ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมานะคะการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการชี้แจงข้อกำหนดกฎระเบียบต่างๆของการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาให้กับผู้เข้าร่วมประชุมกว่า100 คนใน100 คนเนี่ยก็มีทั้งว่าที่ผู้สมัครสวประชาชนที่เขาสนใจรวมไปถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอว่าห้ามกระทำผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ